สวัสดีครับ รีวิวก่อนส่ง ปืน sniper นะครับบีบีกัน รุ่น CM701 นะครับ ตัวนี้มี2สีนะครับ สีดำกับสีไม้นะครับ เป็นพลาสติกนะครับ ด้านในกล่องก็มี นี่ครับ ตัวปืน มีกล้องเล็ง มีตัวช่วยโหลดนะครับ ลูกกระสุนเซรามิก ลูกกระสุนเหล็กนะครับ คู่มือนะครับ ตอนนี้ผมตั้งกล้องแล้ว วันนี้ผมมีคิวส่งให้คุณพี่วิเชียน ผมก็เลย ถ่ายคลิป ตั้งกล้องให้พี่วิเชียน แล้วก็รวดเป็นรีวิวให้เลยนะครับ นู่นนะครับ เป้า ระยะประมาณ 10 เมตร ผมจะยิงด้วยลูกเหล็กนี่นะครับ เดี๋ยวผมบรรจุลูกเหล็กลงไป เดี๋ยวผมลองสัก5นัดแล้วกัน แม็กนี้ใส่ได้ประมาณ 25 นัดนะครับ ใช้ลูกเหล็กหรือลูกเซรามิกขนาด 6 มิลนะครับ เรียบร้อย ความแรงนี่จะอยู่ประมาณที่500 ฟุตต่อวินะครับ เดี๋ยวผมจะยิงไวหน่อยนะครับ โอเค ไปตรวจเป้านะครับ5 นัด โอ้อยู่ในวง9วง10เลยนะครับ แม่นนะครับตัวนี้ความแรงก็500 ฟุตเลย ของมีพร้อมส่งนะครับ สนใจติดต่อได้ครับ ขอบคุณครับ